ครับสวัสดีครับ สุภาพฟาร์ม พิกัดกะ ตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ครับ เอางัวมาปล่อยกินหญ้าฟังทางนี้ครับนี่ทางนี้ก็เกี่ยวเขาออกไม่ไหมครับ เฟี้ยงเขียวๆอยู่ครับพี่น้องหญ้าหลายแล้วขางโคก โอ้ ไปกินอิ่มมื้อนี้ครับ แม่ลูกครับนี่ครับ เราเจ้าของอยู่ครับ มีโทรมาอยู่ดอกแล้วบ่ตรงกันปานใดทั้งไกลโพดครับสาแก้วปลาจีน อันบ่มันไปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆกันไกลหลายกันเด้อ น้ำมันกินเบิด บอกกันตรงๆสั่นล่ะ ลาพร้อม รอเบิ่งสายใกล้บ้านครับพี่น้องเอา หมื่นเก้าพันครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานนี่สุดคุ้มครับพี่น้องเด้อ กับผู้โทรมาถามแยกบ่แยกหรอกครับมันบ่แล้วมันขี้คร้านแล่นหลายเที่ยว เตียงน้ำมันไปอีก ไปซ้ายไปขวาจังซี่ไปโอ้ แล่นสองเที่ยวสองเท่าแล้วครับ นี่เบิ่งลูกสาวแล้วครับ เอ้ยเหลือกินเหลือรับประทาน เอหกแปด แม่ความสูงร้อยสี่สิบบวกลบครับ <laughs> เอ้ยมาทายไปอะไรมันก็อยากมาเล่นน้ำเฮาดิหูดีเคียงดีเด้อพี่น้องเด้อ มือเรื่องย้อนหนต้นดีดี นี่เป็นแม่บอกแม่พันธุ์พี่น้องเอ้ยเอาไป หกเดือนผมว่ามันได้อยู่แล้วมันลำดีอยู่ เป็นแม่บอกต่อไป หนังโหยดปูดพี่น้องเอ้ย เอ้ย เอาสำนีจะเอาสำได้พี่น้องเอ้ย ผมก็ว่ามันสุดคุ้มแล้วลูกมันก็ยิ่งแล้วแม่เนาะมันเป็นลูกน้อยๆไหม ครับ หมื่นเก้าพันส่งให้ฟรีทั่วอีสานเนี่ยครับพี่น้องให้มันไปน้ำกันซะเลี้ยต้นซาด ได้เครื่องดำแดงเครื่องอมเด้อครับทั้งแม่ทั้งลูกด้วยเด้อครับ ไม่ใช่ปัญหาหรอกเอาเนี่ยหนังมันนี่ครับ เออเจ้าเนี่ยเจ้าหนังดีเลยครับหกแปดนี่กับสามหนึ่งนี่ ส่งลูกดี เป็นขาเป็นมัดเป็นมัดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> การนิ่งแล้วมื้อนี้บ่ล้มบันไดก็เลยเอาเสียงสดๆเลยมื้อปากเปล่า เบิ่งหญ้าน้ำคู่นะพี่น้อง เอานี่มันหก พระเจ้าเขามาตัดบ่ได้ หนูนี่ดิหนูหลาย พวกหางหนูก็ทำสนามรบย่ำเคลื่อนย่ำแรง ผาดพีดผาดพีดอยู่ เอา เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องเด้อ ใกล้ๆบ้านซะผมเริ่มล้าแล้วล่ะผมบ่อยากแล่นไกลซุมื้อนี้ เจ็บหลังปวดเอว บ่มีผู้ใดขับรถซอย ครับขับรถผู้เดียวตลอดทั้งนี้ย้อนแสง ครับ จอยแน่ธรรมดาลูกกินนมครับลูกตัวที่สามเด้อพี่น้องเอ้อแขวเต็มปากอยู่ กินหญ้าดีอยู่กินหญ้าได้อยู่ นั่นละ เอ้อเบิ่งในตัวแทนแม่ครับพี่น้อง ไปทับเอาอีกแม่มันนี่ครับใส่พอใดออกมาดีเบิดแต่เราเห็นผลงานจังซี่แล้ว บ่ผิดหวังหรอก ลูกดีก็ดีครับเพราะว่าน้ำนมมันดี นี่ครับ นี่ อ่ะ สนุกสนานอิ่มเลยบัดนี้ทั้งแม่ทั้งลูก หญ้าหลายสลับมัน เกี่ยวเขาออกไหม หมื่นเก้าพันสุดคุ้มพี่น้องเอ้ย อีตัวก็ถือตัวละเก้าพันเนาะ เก้าพันห้า แยกก็จะขายเป็นหมื่นที่อยู่มันก็เลยบ่แยกวะบ่แล้วครับ เหลื่อมตาบ่เห็นหอจอโทรศัพท์แดดส่อง แต่บ่ใส่แว่นตานี่ เป็นมั่วๆเลยครับเบิ่งไกลก็ใส่แว่นตาอยู่เทียบ ครับ ครับผม แหมเขียงหัวเดี๋ยวเสียกออกข้อให้ นักเสียก อย่างหายามขึ้นรถตลอดว่า มันจะติดงัวหน่อยตัวนั้นมันจะบ่ ขึ้นรถให้ดิ นี่พี่น้อง นมดีนมซีบ่มีติ่ง เอ้ย ไว้พี่น้องเห็นงัวหน่อยตัวนี้ล่ะ หนาดี หลังปีเล็บแทบ <laughs> ยังไงเอาจับเข้าไป หมื่นเก้าพันแม่ลูกพี่น้องเอา ครับ ส่งให้ฟรี ครับ ครับผม ครับก็ขอขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยครับเบิ่งเรียนไปเพื่อความบันเทิง มากระโทรหาพี่น้องครับขอจบคลิปแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ